สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร.เนตรชนกจันทร์สว่าง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รักษาราชการอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในนามของผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ทุกคณะทุกท่านที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งท่านได้มีความมานะพยายามดำเนินการต่างๆจนกระทั่งสำเร็จการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง นับแต่นี้ไปท่านก็จะต้องมานะพยายามดำเนินการรวมทั้งการคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เพื่อให้การประกอบอาชีพและการทำงานของท่านบรรลุวัตถุประสงค์ จึงขอแสดงความยินดีท่านมาณโอกาสนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน จริงๆแล้ว ปริญญาคงไม่ได้มาง่ายๆ แต่ว่ามันจะต้องมีเบื้องหลังที่มาจากความเพียรพยายาม มีวินัย เพราะฉะนั้นความสำเร็จในวันนี้ย่อมเป็นสิ่งที่คู่ควรสำหรับทุกท่าน ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ขอให้นำประสบการณ์ต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ขอชื่นชมและขอแสดงความยินดี กับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต และบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกท่าน ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ การที่ทุกท่าน ได้ตั้งใจมุ่งมั่นภาคเพียรในการสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ นั่นหมายถึงทุกท่าน จะมีความรู้ทางวิชาการ ความรู้ทางวิชาชีพ รวมถึงการมีจรรยาบรรณในวิชาชีพที่ท่านได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ในหน่วยงาน ในองค์กร ในชุมชน สังคม ท้องถิ่น และประเทศชาติ ทุกท่านล้วนเป็นความหวัง เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามอย่างยิ่ง ท้ายนี้ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้เคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบความสุข ความสำเร็จ ประกอบสัมมาชีพ และพัฒนาชุมชนท้องถิ่นประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกๆคนนะครับที่ ได้รับความยินดีเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราจะได้มีโอกาสในการรับพระราชทานปริญญาบัตรที่เราได้ร่ำเรียนมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในส่วนของมหาวิทยาลัย ในส่วนของคณะวิชา ในส่วนของสาขาวิชาจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นความภูมิใจมากๆ ที่ได้ผลิตบัณฑิตให้สำเร็จออกไปอย่างมีคุณภาพสู่ตลาดแรงงานที่ สมบูรณ์นะครับ ก็ขอให้บัณฑิตทุกๆท่าน ได้นำความรู้นำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนที่ได้ศึกษาประสบการณ์ในสถานศึกษาแห่งนี้ไปใช้ในการประกอบธุรกิจ ให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพต่อประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับ ยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับในนามผู้บริหาร คณาจารย์และก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตทุกท่านที่เข้ามารับพระราชทานปริญญาบัตรในปี 2567 นี้ทุกท่านได้ฝ่าฟันอุปสรรคในการเรียนในการศึกษาจนกระทั่งสามารถฝ่าฟันเข้ามาสู่การรับพระราชทานปริญญาบัตรก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี และที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอยินดีกับครอบครัวของบัณฑิตทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนจนทุกท่านได้ รับปริญญาบัตรในครั้งนี้ก็มีเรื่องอยากจะฝากนะครับให้กับบัณฑิตทุกคนได้ตระหนักไว้ว่าพวกเรานะครับเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งก็อยากจะให้ รักษาชื่อเสียงนะครับของมหาวิทยาลัย โดยการทำหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วก็เอาความรู้ที่พวกเราได้รับจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปพัฒนาปรับปรุงงานของตัวเองรวมถึงพัฒนาประเทศชาติในลำดับถัดไปท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านให้ความเคารพได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุข สวัสดีตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ขอชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะที่ทุกท่านได้ภาคเพียรพยายามในการเรียนรู้สิ่งที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ของชีวิตและวิทยาการที่นำไปสู่การพัฒนาความเจริญงอกงาม ทั้งตนเอง สังคมและประเทศชาติ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน จะนำความรู้นำทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษา ไปใช้ในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างอนาคต สร้างคนและสร้างประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป สุดท้ายขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอาชีพมีรายได้ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมขอโอกาสนี้แสดงความขอบคุณคณาจารย์ บุคลากร และเครือข่ายร่วมพัฒนาทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจในการสอน ในการช่วยเหลือในการสนับสนุน ให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน สำเร็จการศึกษาในวันนี้ขอบคุณครับ
ในนามคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาครับ ดังนั้นบัณฑิตทุกท่านที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้จึงเป็นปีมหามงคลยิ่ง ในนามคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมนุษย์พันธุ์ดี และบัณฑิตทุกท่านด้วยความยินดีอีกครั้ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความรู้และนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง พัฒนาครอบครัวสังคมประเทศชาติ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นวันนี้ในความเป็นราชภัฏคือคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน จึงอยากจะขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ นำความรู้ที่ได้รับมาไปพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
ในนามของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอชื่นชมยินดีบัณฑิตใหม่ทุกๆคนที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามในปีนี้ พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ได้รับการบ่มเพาะหล่อหลอม ได้รับการปลูกฝังเรียนรู้จากอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกๆคน จนกระทั่งวิทยากรต่างๆ ที่สาขาวิชาคณะวิชาหรือมหาวิทยาลัยได้บ่มเพาะพวกเราอย่างต่อเนื่องตลอดมา จนกระทั่งพวกเราทุกคนประสบผลสำเร็จในวันนี้ เป็นบัณฑิตศึกษาที่ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้นนำความรู้นำทักษะนำประสบการณ์ที่ได้จากการที่พวกเราได้ความรู้จากราชภัฏมหาสารคาม ไปพัฒนาท้องถิ่นไปพัฒนาจังหวัดไปพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปก็ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขความเจริญก้าวหน้ากันทุกๆคนและตลอดไปครับ
ดิฉันในนามของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้ ความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะของบัณฑิตเองที่ทำให้มีวันนี้ ขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จนำความรู้ที่ได้มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไป ขอบคุณค่ะ
ในนามของคณะวิทยาการจัดการขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่านที่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความวิริยะอุตสาหะและความภาคเพียรจนกระทั่งสำเร็จการศึกษาและได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่งค่ะขอให้ทุกท่านพึงนำหลักแห่งความรู้และปัญญามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองสังคมและประเทศชาตินำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสืบไปค่ะท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระบรมธาตุนาดูนพระเจ้าศรีโสพลสัตนาคสิริราชภัฏมหาสารคามพระพรหมพระวรุณอันเป็นที่เคารพสักการะของลูกชาวเขียวแดงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอได้โปรดดลบันดาลประทานพร ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมีความสำเร็จในหน้าที่การงานพร้อมทั้งสมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามตลอดไปค่ะ
ในนามของคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ทุกคนที่รับปริญญาในปีการศึกษา 2565 นี้บัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกคนถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้นั้นไปพัฒนาประเทศชาติและต่อยอดในการพัฒนาตัวเองสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศชาติก็คือ 1. ความรู้ที่ได้จากการเรียนหนังสือ 2. ประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานรวมถึงสมรรถนะส่วนตัวของบุคคลรวมทั้งความสามารถเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่านจะนำความรู้ความสามารถที่ได้ทั้งหมดนี้ไปพัฒนาประเทศชาติเพื่อให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไปสุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้บัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปครับขอบคุณครับ
ท่านบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทั้งหลาย การฝึกศึกษาจนมาถึงวันสำเร็จวันนี้ ย่อมถือได้ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความพยายาม มีความมานะอดทน ซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถควรได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างและคนในสังคม อย่างไรก็ตาม ท่านก็อย่าลืมว่าความสำเร็จในครั้งนี้บางช่วงเวลาเราได้รับจากบุคคล กลุ่มบุคคล ที่คอยให้การสนับสนุน มีความปรารถนาดีต่อท่าน ซึ่งควรได้รับการขอบคุณจากท่านด้วยเช่นกัน ขอให้ท่านทั้งหลายตระหนักเสมอว่าท่านคือบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นคนของพระราชา เป็นข้าของแผ่นดิน จากนี้ไปก็ขอให้แต่ละท่านได้นำองค์ความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม พัฒนาชาติบ้านเมือง ให้มีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศสืบไปด้วยความปรารถนาดีครับ
ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน เนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษาและเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2565 ทุกท่านคือความภาคภูมิใจของเหล่าคณาจารย์ เป็นบัณฑิตที่ทรงคุณค่าของมหาวิทยาลัย ขอจงนำความวิชาความรู้ที่ได้จากกระบวนการศึกษาเล่าเรียน ไปทำประโยชน์ต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อสังคมและต่อท้องถิ่น ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี ขอให้มีพลังกายพลังใจในการที่จะนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาประเทศท้องถิ่นสังคมประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ในนามคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ ขอให้บัณฑิตทุกท่านจงระลึกเสมอว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ขอให้นำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ เที่ยงตรงและเป็นธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดต่อท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป